สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ พบกับ ผมอีกครั้งนะครับ เพจ หุ้นรายวัน Daily Stock วันนี้นะครับสรุปการซื้อขาย เป็นทางต่างชาตินะครับ ซื้อ ไม่เยอะนะครับ ซื้อ Net Buy นะครับ 500 กว่า กองทุนขายโบรกเกอร์ซื้อนะครับ รายย่อยขาย โอเค งั้นเรามาดูภาพ ของ set กันเลยนะครับ set นะครับ ก็ยังคงเป็น downtrend เหมือนเดิมนะครับ ตามกรอบ downtrend ของเรา ล่าสุด ปิดไปที่ 1,537 ปิดไปใกล้ๆกับเมื่อวานเลยนะครับ แล้วเส้นนี้ ที่แนวรับ 1,530 เนี่ย มันมีการลงมา test หลายครั้ง แล้วก็มีการซื้อกลับขึ้นไปทุกครั้งเลยนะครับ ไม่แน่ว่า อาจจะนะครับ อาจจะแต่มีโอกาสเป็นไปได้น้อยนะครับ โอกาสที่จะลงสูงกว่า เพื่อลงไปที่ 1,500 นะครับ เพื่อกลับ แรงสะสมซื้อเพื่อกลับขึ้นเป็นขาขึ้นใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อยากให้เรามองวางแผนไว้ทั้งสองแผนนะครับ ใครที่มีโอกาสจะสามารถขายหุ้นบางตัวได้ถึงกำไรถึงเป้าหมายที่คาดหวังไว้แล้วก็อาจจะทำกำไรได้นะครับ เพื่อมีเงินสด ไว้เพียงพอในการเผื่อรับของถูกนะครับ โอเค งั้นเราไป ตรวจสอบสภาพหุ้นของเรา ที่เราให้ไว้เป็นการบ้านนะครับ 3 ตัว ตัวแรกนะครับ Sun Sweet นะครับ เอาการบ้านที่เราให้ไว้นะครับ ถ้าใครเข้าไปแล้วนะครับ ที่ประมาณช่วง 7 บาท หรือว่า 7.5 7.6 เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ยังถือไว้ได้นะครับ วันนี้ปิดมา 7.5 นะครับ อาจจะติดลบไปสำหรับบางคน แต่ขอให้เรา อดทนถือจนกว่ามันจะถึงจุด stop loss นะครับ เพื่อให้หุ้นมันได้แกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับ ช่วงนี้มันผ่านดาวเทรนขึ้นมาได้ แล้วขึ้นไปชนกับแนวต้าน แนวต้านย่อยนะครับ ที่ประมาณ 8 บาท แล้วก็ย่อกลับลงมานะครับ เนี่ย วันนี้วิ่งขึ้นไปชน 8 บาทนะครับ พอชน 8 บาทก็ย่อกลับลงมา เป็นปกตินะครับ แต่ลงมาแรงไปนิดนึงนะครับ มีวอลุ่มขายออกมาด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้เราลองมาลุ้นต่อว่าเขาจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 7.6 ได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเขาลงต่อไปแตะ 7.2 ก็คือถือว่าเป็นภาพที่ไม่ดีแล้วนะครับ ก็ขอให้ทำตามกฎนะครับ ขายไปดีกว่า แบ่งขายถ้าลงภาพนี้ผมว่าลง ถ้าพรุ่งนี้ลงไปแตะ ต่ำกว่า 7.2 เลยผมว่ามันแรงไปฮะ ตามแผนเราบอกให้แบ่งครึ่งนะครับก็อาจจะลองดูว่าขายทั้งหมดเลยก็ได้เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ocean นะครับเป็นยังไงวันนี้ก็ ปิดต่ำลงมานะครับปิดลบมาที่ 1.65 นะครับ บางคนถ้าเป็นแผน 1 ตอนนี้ก็ต้องทนถือ ขาดทุนนิดนึงนะครับยังอาจจะยังไม่ถึงจุดคัดนะครับจุดคัดของแผน 1 นี่คือ 1.6 นะครับแต่ใครที่เป็นแผน 2 นะครับก็ใกล้จุดที่ใกล้จะได้ซื้อแล้วนะครับคือ 1.6 ก็รอลุ้นดูนะครับว่ามันจะลงมาถึงจุด 1.6 ให้เราซื้อไหมแล้วก็ค่อยไปคัดที่ 1.57 นะครับ อย่างที่เราได้แจ้งไว้วันก่อนนะครับว่าอาทิตย์นี้เนี่ย ocean น่าจะยังไม่วิ่งแล้วเพราะว่าคงจะ sideway ไปก่อนนะครับ น่าจะไปลุ้นกันอีกทีอาทิตย์หน้าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะมีภาพที่ว่าลงต่อไปนะครับหรือว่าจะ ขยับขึ้นเล็กน้อยแต่น่าจะยังไม่ break trend line นะครับ เป็นสะสมไปก็ได้นะครับถ้าเกิดใครยัง ไม่ได้เข้าไปจำนวนมาก สำหรับคนที่ใช้แผน1นะครับ ocean สุดท้ายเป็นเคอรี่นะครับ KEX เนี่ย วันนี้ปิดลบไปก็โอเคนะครับขึ้นมา 2-3 วันต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ต้องมีราคาปรับลดลงบ้างนะครับ ตามสภาพตลาดก็ขอให้ใครที่เข้าไปแล้วที่ประมาณช่วง 40 หรือ 41 ก็ทนถือไปก่อนนะครับเพื่อรอไปลุ้นขายที่ 44 นะครับสำหรับเคอรี่ จุด cut เราก็จะอยู่ที่ประมาณ 37 นะครับ 37.5 นะครับให้เราทนถือไปก่อนนะครับ3ตัวเนี่ยผมว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยพอดีว่าวันนี้เนี่ย ทางผมไปสแกนเจอหุ้นมาเพิ่มนะครับ Asia Plus เราไปเจอตอนช่วงประมาณ เช้าๆสายๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ตัว MACD นะครับหรือว่าที่เซียนตุ่นเรียก macd เนี่ยมันตัดกันที่ วันก่อนนะครับ ตัดกันแล้ววันนี้เราเลยมานั่งมอนิเตอร์นะครับด้วยการดู time frame ที่เป็นแบบ 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับทำให้เราเจอ จุดที่มี volume confirm แล้วก็เบรกออกมานะครับอยู่ที่ช่วง ประมาณ 3.5 นะครับ ช่วงน่าจะก่อนเที่ยงนะครับ ประมาณเนี่ยครับก่อนเที่ยงก่อนช่วงเที่ยงนะครับก็ได้เข้าไปที่ราคานี้นะครับ 3.5 แล้ววันนี้ถือก็กำไรเลย วิ่งขึ้นมาเร็ว ที่เรามาดูตัวนี้เพราะว่าเราเห็นว่าตัว Xpring นะครับ XPG เนี่ยบวกติด ceiling เลยแล้วก็มีตัวอื่นๆด้วยเช่นMaybank นะครับขึ้นมาเราเลยหรือ AEC ก็ขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มโบรกเกอร์ทั้งนั้นเลยเราเลยว่าเอ๊ะ Asia Plus ก็ขึ้นนะครับเราเลยเข้าไปสแกนดูทั้งกลุ่ม Finance เลยนะครับพบว่าเราไปเจอ 2ตัวเนี้ยที่มีงบสวยๆเลยคือ Asia Plus กับ KGI เป็น2บล.ที่มีกำไรสูง แล้วก็มีอัตรากำไรสูงด้วยนะครับ คาดว่า2โบรกนี้เนี่ยน่าจะมี ลูกค้าที่เล่น กลุ่ม มีกลุ่มลูกค้าเพิ่มมากขึ้น หรือว่าอาจจะมี Product ใหม่ๆ เช่นกลุ่มพวก Block Trade อย่างเงี้ยครับ ที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถได้กำไรอัตรากำไรสูงขึ้นนะครับ KGI เนี่ยเราก็ได้ สแกนงบดูแล้วก็เข้าไปที่ช่วงประมาณ 6.6 6.5 ช่วงก่อนเที่ยงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 2 ตัวนี้คือ risk return ratio risk reward ratio เนี่ยถือว่าดีนะครับ เราก็เลยตัดสินใจลงทุน ถ้าเผื่อมันผิดทางก็คัดที่โลเดิมนะครับทำให้เราคิดว่าน่าจะลงทุนได้ ก็บอกเพื่อนๆนักลงทุนเผื่อๆไปนะครับ อีก 2 ตัว แต่ว่าแผนที่เราทำไว้ก็มี 3 ตัวเหมือนเดิม แต่ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต 2 ตัวนี้เพิ่ม ก็พรุ่งนี้จะมี 5 ตัวเหมือนวันนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ